โตโยต้านะครับ Hilux Tiger ของคุณหนึ่งนะครับ มาจากจังหวัดลำปางครับให้ช่างเจมาแก้ไขนะครับแอร์ไม่เย็นนะครับแอร์ไม่เย็นมีเห็นแบบชัดเจนก็คือหัวคอมนะครับที่ นะประกับด้านบนรั่วนะครับ ในเรื่องคอมนะครับนี่ ซีหน้ารั่วนะครับ อันนี้ต้องส่งคอมเพรสเซอร์นะครับ ไปร้านซ่อมคอมเพรสเซอร์ช่างเจไม่ได้ซ่อมเองนะช่างเจไม่ซ่อมเองเพราะว่าความชำนาญมัน คนละด้านกันนะครับ คนละด้านกันก็ให้ผู้ชำนาญการทำดีกว่าถามว่าทำได้ไหมทำได้นะครับ แต่ว่าเอาเวลาที่เรามานั่งซ่อมคอมไปส่งให้ช่างชำนาญการลดโอกาสความผิดพลาดดีกว่านะครับก็จะถอดนะครับคอมเพรสเซอร์ส่งซ่อมนะครับ แต่การที่มันรั่วเนี่ยนะครับ เราก็ต้องมาวิเคราะห์ก่อนว่า คอมเนี่ยมันรั่วยากรั่วเย็นพังยากพังเย็นนะแต่ทำไมมันถึงรั่วทำไมมันถึงพังนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะคล้ายๆพวก Mighty X นะครับ ใครใช้ Mighty X ใครใช้ Tiger รุ่นนี้อยู่ก็ดูแล้วกันนะ แนวทางการซ่อมแก้ปัญหานะครับ ตัวนี้เดี๋ยวจะเปลี่ยนสายพานด้วยนะครับ สายพานจมร่องไปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะส่งคอมนะครับ แกะล้างนะครับ เปลี่ยน dryer นะครับ เช็คสภาพตู้แอร์นะครับ ว่ามันสมบูรณ์ที่จะใช้งานได้ต่อไหมท่อเทอร์ทุกเส้นก็จะต้องแกะออกมาล้างนะครับ อันนี้เราทำการนะครับ ถอดตัวพวกท่อนะครับ dryer นะครับ ชุดท่อนะครับ คอมส่งไปให้ร้านซ่อมคอมแล้วนะครับ รอฟังข่าวอย่างเดียวนะครับ แต่ก็ต้องบอกว่าเผื่อใจนิดนึง <laughs> นะครับเพราะว่าไม่มีน้ำมันคอมเลยนะครับ เห็นไหมท่อเทอร์แห้งแกรกนะครับ ดำเลยนะครับ แดงดำเป็นผงหมดเลยนะครับ ไม่มีน้ำมันคอมเพรสเซอร์เลย งานนี้ครับ น่าจะเหนื่อยนะ ขอให้คอมซ่อมได้นะครับ ขอให้คอมซ่อมได้อย่างอื่น เดี๋ยวฟื้นฟูได้อยู่นะครับ หลังจากที่เราทำการนะครับ ล้างไส้ในด้วย F9000 นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาทำการ flush ต่อเลยนะครับ ใช้เครื่องนะครับ ใช้เครื่อง flushing เนาะทำการ flush ล้างไส้ในนะครับ ส่วนคอมเพรสเซอร์นะครับ เดี๋ยวไปเบิกนะครับ เบิกของฟอร์มูล่านะครับ ได้ทำการแจ้งคุณหนึ่งแล้วนะครับ คุณหนึ่งให้ทำการเปลี่ยนเอาคอมใหม่ก็ได้นะครับ เอาคอมใหม่ ของทางฟอร์มูล่าก็ได้นะครับ แล้วก็ตู้เดี๋ยวไปเบิกของทางกระสูนเดนโซ่อีกทีนะตู้วาล์ว dryer เบิกจากทางเดนโซ่อีกที ตัวท่อล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวทำการ flushing นี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยออกไปเบิกอะไรอีกทีหนึ่ง นี้แล้วก็ทำการ flushing มานะครับ เพื่อเอา โอกาสที่จะมี เรียกว่าคราบดำคราบเดิมนะครับออกมานะครับ อันนี้ก็ออกมาแล้วนะครับ จะเป็นเห็นน้ำมันเนาะน้ำมันเป็นสีเหลืองนะครับ ออกมาเหลืองๆแล้วนะครับ เดี๋ยว flush อีกสักรอบหนึ่งนะครับ flush อีกสักรอบหนึ่งก็เรียบร้อยแล้วไม่มีอะไรนะครับ ไม่ดำไม่เดิมนะน้ำมันนะครับ กล้องมันอาจจะจับเป็นถ้ามองในกล้องนะเจมองมันเป็นเหลืองขุ่นๆเนาะแต่จริงๆ คือถ้ามองตาเปล่าเนี่ยมันใสนะมันใสอมเหลืองนะครับ เป็นเรื่องปกติของน้ำมันคอมอยู่แล้วนะครับ เมื่อเวลามันโดนน้ำยาแอร์เนาะโดนน้ำยาแอร์โดนการ ปั่นไปปั่นมาเนี่ยมันจะเปลี่ยนสีนะจากใสๆมันจะอมเหลืองหน่อยๆนะครับ ถ้ามองตาเปล่านี่มันคือมันใสเหลืองนะครับ แต่ถ้ามองในกล้องมันจะเป็นเหลืองเลยนะครับ ในส่วนของตู้แอร์นะครับ Tiger ของคุณหนึ่งนะครับ ก็ นี่นะครับตันเป็นผนังเมืองจีนเลยนะครับ อันนี้น่าจะเคยทำตู้มาแล้วนะครับ อาจจะเคย ล้างตู้แต่มีถอดแน่ๆนะแต่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนนี่ช่างเจไม่รู้นะครับ เพราะว่ามีการนี่พันวาล์วมานะครับ <laughs> เมื่อก่อนช่างเจก็พันนะก็ใช้ได้ดีเป็นสูตรที่ดีนะครับ แต่ว่ามันเลอะ <laughs> นะมันเลอะเลยใช้เทคนิคอื่นเลือกที่จะไม่พันวาล์วนะมันเลอะเวลาเรา ถอดเนาะมันถอดแล้วบางทีไอ้กาวขี้หมาเนี่ย เวลามัน เราไปจอดตากแดดเนาะมันร้อนนะครับ กาวขี้หมามันละลายกลิ่นมันออกนะครับกลิ่นมันออกอีกนะ ไม่ดีอีกนะ แล้ว ก็เลยหลังๆมาช่างเจไม่พันเลยนะครับ กาวขี้หมานะครับ ถ้าจะพันแนะนำเป็นแอโรเทปดีกว่านะครับ อันนี้เราก็ไปเบิกนะครับ ตัว dryer นะครับ จากศูนย์เอนโซนะครับ dryer วาล์วตู้นะครับ ส่วนตัวคอมเพรสเซอร์นะครับ เบิกจากฟอร์มูล่านะครับ มีตัวคอมนะครับ ตัวนี้เป็น 10PA เนาะนะครับแล้วก็ต้องเบิกชุดคลัตช์แยกต่างหาก แต่ว่าต้องใช้ฝาเดิมนะครับ ต้องใช้ฝาเดิม เช้านี้นะครับเราก็ติดตั้งสายพานนะครับ ติดตั้งสายพานแล้วก็ทำการ flushing อีกรอบหนึ่งเพราะว่าเมื่อคืนเราไม่ได้เอาน้ำมันคอมเพรสเซอร์ออกเนาะเพราะว่าต้องการให้น้ำมันคอมเพรสเซอร์เนี่ยเข้าไปที่แผงชะลงชะล้างแล้วออกมานะครับ เพราะว่าเราจะดูว่าเราล้างแผงเอี่ยมไหมอย่างไรนะครับ ก็เอี่ยมนะน้ำมันใส่กริกนะครับ น้ำมันใส่กริก แผงไม่มีตกค้างไม่มีตะกอนดำนะ น้ำมันใสเลย อันนี้เราทำการ vacuum นะครับ เสร็จเรียบร้อยก็ทำการเติมเลยนะครับเติมน้ำยาเข้าสู่ระบบนะครับ แผงนะครับแผงแอร์นะครับ ตอนนี้ช่างเจยังไม่ได้ล้างนะครับ ภายนอกยังไม่ล้างแต่ภายในนั้นล้างแล้วนะครับ ก็ปล่อยให้น้ำยาเข้าสู่ระบบนะครับคอมทำงานเนาะปล่อยมันไปนะครับ น้ำยาเริ่มวิ่งแล้วนะครับน้ำยาเริ่มวิ่ง เดี๋ยวทิ้งไว้สักพักนะให้มันเต็มก่อนแล้วกัน ที่เห็นมันมีน้ำนี่ไม่ใช่เจราดน้ำนะ เพราะว่าเราทำการ flushing เนาะมันก็จะเกิดการแลกเปลี่ยนอุณหภูมินะจะเกิดน้ำเพิ่มขึ้นได้เป็นธรรมดา นี้นะครับ เราก็รันระบบมานะครับ ระยะหนึ่งแล้วนะครับนี่ตาแมวนะครับใส่กิ๊กนะครับคือช่างเจเติมแบบ 100% นะครับ ไม่สนใจว่ารถมันจะอะไรยังไงนะครับ มันจะเก่าอายุกี่สิบปี ไม่สนนะครับบอกเลยไม่สนนะครับ เราสนแค่ว่ากายภาพระบบมันสามารถรับได้มากได้น้อยขนาดไหน แต่ต้องบอกก่อนว่าเคสนี้นะครับ ใช้น้ำยาน้อยกว่าสเปคนิดนึงนะครับ เพราะว่าตัวนี้นะครับเป็น dryer 18 นิ้วนะครับ 18 นิ้วปกติมันจะเป็น 20 นิ้วนะครับ ซึ่งหายไป 2 นิ้วนะครับดังนั้นเลยใช้ปริมาณน้ำยาแอร์น้อยกว่าสเปคไปนิดหน่อยนะครับ ซึ่งมันไม่ได้เป็นผลอะไรหรอกแค่บอกให้รู้นะครับว่า dryer มันเล็กลงนะครับ มันเล็กกว่าของเดิมหน่อยหนึ่งครับประมาณ 2 นิ้วนะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับ คือเรา set up โดยการอ่านค่าการทำงานระบบเป็นหลักนะครับ ไม่ได้สนใจว่าตัวรถมันจะเก่ามันไม่เก่านะครับ คือระบบแอร์เรา set up ใหม่ไงนะครับรถมันจะเก่า มันจะดังออดออดแอดแอดไงก็เรื่องของมันนะครับ แต่ว่าเรา set up ระบบแอร์ใหม่ ดังนั้น เมื่อเรา set up ใหม่ เราต้องสามารถ boost ความเย็นของมันได้เต็มกำลังนะครับ แต่ว่าการเต็มกำลังนั้นเราต้องอยู่บนพื้นฐานมาตรฐาน นะครับ มาตรฐานคือสามารถทำลมส่งนะออกมาจากช่องลมเนี่ยได้ที่ 5 องศา 6 7 8 นะครับคือมันได้ 5 ถึง 8 องศานะครับเราไม่สามารถไปควบคุมเซนเซอร์มันได้นะครับเซนเซอร์มันเป็นตัวกำหนดว่า มันต้องตัดเท่านี้คือมันก็ต้องตัดเท่านี้นะครับแต่กายภาพโดยพื้นฐานแล้วมันต้องอยู่ที่5 ถึง 8 องศา อันนี้ก็ยังไม่ได้ล้างแผงแอร์นะบอกให้ดูก่อนยังไม่ได้ล้างนะครับภายนอกยังไม่ได้ล้างภายในล้างแล้วนะ ดูลมส่งกันนะครับ เป็นไงนะครับ อยู่ในค่ามาตรฐานอย่างที่บอกไหมนะครับ ลมส่งอยู่ที่ 6.1 6.2 ครับโดยประมาณนะครับ ตัวนี้เป็นคอมจีนนะครับคอม Formula นะคอมจีนนี่แหละนะครับ แต่ว่าเราแค่ set up ใหม่นะครับ ใช้น้ำมันคอมใหม่ทั้งหมด เป็นยังไงครับ low pressure high pressure นะครับ low นะประมาณ 30ถึง29 นะครับ high นะครับ 225อ้าวเดี๋ยวลองเร่งเครื่องดูดินะครับ ลองเร่งเครื่องว่า high จะพุ่งไหมนะครับ เป็นไงครับ เร่งเครื่อง high ไม่ฟาดนะครับ ฮ่าฮ่านะครับ เร่งเครื่อง high ไม่ฟาดด้วยนะครับ high ขยับนิดๆหน่อยๆนะครับ แล้วก็ถ้าวิ่งเนี่ย high มันจะลงนะครับ อ้าวเรียบร้อยกันไปนะครับรับประกันตัวตู้แอร์นะครับ2ปีคอมเพรสเซอร์นะครับรับประกันตัวคอมเพรสเซอร์2ปี งานประกอบ1ปีใน1ปีนะครับ คอมมีปัญหานะครับ ตู้มีปัญหาหรือว่างานประกอบมีปัญหา เคลมฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย เกิน 1 ปีไปแล้วตัวคอมเพรสเซอร์ตัวตู้นะครับ มีประกันอยู่นะครับ ในกรณีเกิดมันเสียมันรั่วนะครับ ช่างเจสามารถเคลมเปลี่ยนใหม่ได้ทันทีนะครับ เดี๋ยวเป็นหน้าที่ของช่างเจเองนะเคลมเปลี่ยนใหม่ได้ทันทีนะครับ แต่จะมีค่าบริการถอดประกอบค่าน้ำยาแอร์นะครับ ซึ่งคิดว่ามันไม่น่าจะมีปัญหาแหละนะ เรียบร้อยกันไปนะครับ โอเคครับผมขอบคุณครับ